สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเช้าวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้แอดมินติดภารกิจดำนาอยู่นะครับบ่ได้ออกตลาดนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะนะครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อ่ามือว่านแอดมินนะครับร่างกายถึงขีดจำกัดนะครับกับพักไปมือนึงนะครับ นะครับก็ เลื่อนไปอีกมือนึงนะครับกำหนดการคร่าวๆมื้อนี้ก็จะขุดนะครับ ขุดประมาณ เอ่อ สาม นะครับ สามคูณสิบเมตรนะครับนะครับกำหนดการคร่าวๆมื้อนี้นะครับ ก็จะเริ่มขุดจากมุมนี้นะครับอ่ะ เข้าที่ดำไปประมาณ สิบมือก่อนนะครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับเริ่มเขียวเริ่มเริ่ม แตกยอดเริ่มแตกกอแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมินพาอย่างเลาะเบื้องทางนี้กันนะครับ อ่ะจุดนี้ก็เพิ่งซ่อมงานไป นะครับเพิ่งเพิ่งเก็บงานไปนะครับ ครับ เพิ่งจะซ่อมมาเพิ่งจะซ่อมเสร็จนะครับ อ่า เข่าพวกนี้ถอนปุ๊บแล้วก็มาปลูกใหม่เลยนะครับถอนปลูกก้าที่ถอนเรามาปลูกใหม่เลยนะครับ ครับอ่ะทางนี้นะครับดำไปตั้งแต่ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งนะครับดำไปช่วงวันที่ยี่สิบหนึ่งนะครับ ครับ ประมาณสิบห้ามือแล้วนะครับ เขาก็เริ่มเขียวนะครับเริ่มเขียวเริ่มแตกใบเต็มที่แล้วนะครับนะครับก็จะเริ่มแตกกอแล้วนะครับ นะครับ เข่าถอนขึ้นมาแล้วปลูกใหม่เลยก็นะครับ ปลูกใหม่เลยมันมันตั้งโตเร็วนะครับตั้งโตเร็วบ่คือกานะครับกาถอนมาแบบทั้งเตะทั้งนะครับ ทั้งซ้ำทั้งเตะนะครับ ครับอ่ะเบิ่งสังเกตเบิ่งข้างหลัง นะครับ ความเขียวความนะครับ การเจริญเติบโตนะครับรวดเร็วนะครับดีกว่า ดีกว่าบางคนนะครับเอ่อ ถอนมาแล้วทั้งเตะทั้งนี่ไปแช่น้ำมาอีก สามสี่ มื้อบางทีนะครับใส่ไว้ในกระสอบกับกาเปื่อยนะครับกาเปื่อย นะครับ นะครับทางพุ่นเป็นกาถอนไม้นะครับกาถอนไม้กับกับกานะครับกับเขาที่ดำไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาที่ ดำไปก่อนหน้านี้กับกับหญ้าเขียวซ้ำกันแล้วนะครับเขียวซ้ำกันแล้วนะครับอ่ะตรงนั้นเป็นบริเวณที่แอดมินสิขุดมือนี้นะครับขุดมือนี้นะครับ อ่าแอดมินนะครับมีอาการนะครับตัวร้อนนิดหน่อยนะครับมี ร่างกายมันถึงขีดจำกัดนะครับร่างกายถึงขีดจำกัด นะครับ บวกกับอากาศร้อนนะครับท้องฟ้าเปิดแล้วก็มีแสงแดดนะครับ แดดอากาศร้อนนะครับอากาศร้อนแล้วก็ นะครับร่างกายถึงขีดจำกัดนะครับมีไข้น้ำนะครับกล้ามเนื้ออักเสบนะครับแขนขานะครับข้อนะครับ นะครับเอวนะครับ กล้ามเนื้ออักเสบปวดไปหมดตัวนะครับ ปวดทั้งตัวนะครับอ่ะนะครับกำหนดการคร่าวๆก็คือสิขุดนะครับให้ได้ครึ่งนึงนะครับ นะครับหน้าตัดประมาณนะครับ สองนะครับ สองเมตรคูณสิบเมตรนะครับ ประมาณสองคูณสิบเมตรนะครับมื้อนี้นะครับ ตัวเลขประมาณการไว้นะครับ ถ้าจบนี่แล้วก็แอดมินสิไปเก็บงานทางพุ่นนะครับ เก็บงานฝั่งนั้นนะครับฝั่ง ฝั่งนั้น ที่แอดมินเบรกไว้เพราะว่ามันบ่มีน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังมีอยู่นะครับ ต้องรีบก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำ ลด ไปพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าบ่มีพายุเข้ามาอีกนะครับบ่มีฝนตกเนี่ยก็ อ่ามุมนี้ก็สิขุดบ่ได้นะครับนะครับ นะครับ มุมนี้ก็สิขุดบ่ได้นะเพราะว่า มันบ่มีน้ำให้ให้ดึงลงนะครับ นะเวลาขุดแล้วมันต้องดึงลงน้ำน้ำนะครับ ดึงลงน้ำน้ำแล้วก็ย่ำนะครับ ให้เป็นโคลนนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็สิฟ้าวเร่งนะครับ เพราะว่าไปเบรกไปพักมาแล้วเมื่อวานนี้ครับพักมาเต็มที่แล้วนะครับ อ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ